น้องยูกิเนี่ยเห็นว่าตอนนี้กำลังสร้างบ้านหลังที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ได้สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริงๆค่ะก็ตั้งงบไว้ที่5 ล้านค่ะแต่ถ้ารวมตกแต่งก็น่าจะเกินนี้ค่ะ
น่าจะเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยช้อปปิ้งไม่ค่อยลงทุนกับอะไรแต่จะมีเรื่องหนึ่งที่เต็มที่เลย
ค่ะ ซื้อแท่งไฟของ EXO ค่ะพี่ชาอึนอูค่ะ
นี่พี่ชายอึนอู
อื ม โอ
นี่
้
ทำไมถึงชอบคะ
คือหนูชอบพี่เขาจาก ซีรีส์ค่ะ True Beauty ค่ะแล้วหนูก็เลยแบบอุ้ยทำไมพี่เขาแบบเก่งจังก็เลยไปตามดูแบบอุ้ยเขาเป็นนักร้องเขาเป็นแสดงคอนเสิร์ตอะไรค่ะหนูก็เลยไปตามดูเจาะดูวงเขาแล้วก็เลยแบบมีแท่งไฟเราต้องมีแท่งไฟอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ชอบนี่ชอบประมาณไหนคะอ่ะดูกี่รอบซีรีส์เนี่ย
ดูหกรอบแล้วค่ะ
หกรอบ หกรอบนี่ต้องจำ dialogue ได้แล้วนะ
จำได้หมดเลยค่ะ
นี่
โอ้โห ซื้อเท่าไหร่นะอันนั้น
อืมประมาณ3,000ค่ะ
แพงสุดแล้วใช่ไหมที่เราเคยซื้อของธรรมดาต้องขอตังค์คุณแม่ใช่ไหม
หนูก็จะมี
แอบเก็บไปบ้าง
ใช่ค่ะ <laughs> ก็มีในส่วนของหนูอยู่ค่ะ
ใช้คำว่าแอบเก็บ ธรรมดาพอได้เงินมาปุ๊บอะให้แม่เก็บหมดเลยหรือว่าไง
ให้แม่เก็บหมดเลยค่ะ
แล้วรับของต้องมีมิตรใช่ไหม
ก็คุณแม่ก็จะ
ก็นิดๆหน่อยๆหรือเขาให้
โอนมาให้ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งสามคนจริงๆดูทรงไม่น่าจะค่อยมีเวลาว่างกันหรอกแต่ว่าวันหยุดทำอะไรกันบ้างคะ
เวลาว่างก็คือแบบจะ แกะเพลงครับเพราะว่าผมก็ยัง ต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเลยครับบนเส้นทางการเรียนก็คือมีแกะเพลงมีแบบฝึก entertain กับน้องๆที่ค่ายครับ
ของหนูก็จะชอบแบบ ปิดห้องแล้วก็ ปิดไฟแล้วก็อยู่คนเดียวค่ะแล้วก็
ดูซีรีส์หกรอบ
ใช่ค่ะดูซีรีส์แล้วก็บางวันก็เปิดเพลงแล้วก็นอนกินขนมแล้วก็ อินไปกับเพลงค่ะ
แล้วยูเกะมีเคยอย่างนี้มีคนมาเหยียดมีคนมาแบบ
อ๋อ
ว่าเราเป็นหมอลำอย่างงู้นอย่างนี้
เจอบ่อยมากค่ะเจอตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าแบบหนูแบบชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วเขาก็จะชอบพูดแบบเออเต้นกินล่ำกินเป็นหมอลำไปกะสิก็นักดนตรีในวงก็จะมีผัวมีอะไรไป
เอาอยู่ในวงเดี๋ยวก็มีผัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเขาพูดอย่างนี้เลยแล้วก็แบบล่าสุดหนูก็เจอตามคอมเมนต์ค่ะเขาจะแบบอย่างน้อยก็ไม่ได้เต้นกินรำกินเหมือนมึงนะอะไรเงี้ยเขามาเม้นด่าหนูเลยใช่ค่ะ
อ่า อุ๊ย เหรอ ทำไมมาด่าเรางั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูไปทำอะไรให้เขา
แล้วหนูด่ากลับไหม
หนูก็ได้ตอบกลับใน TikTok ไป
บอกตอบว่า
ก็เต้นกินรำกินเท่ากับว่าพี่ดูถูกอาชีพของหนูเลยนะแล้วก็ทุกๆคนที่เขาทำอาชีพเนี้ยเขาก็แบบเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้แบบอยู่เฉยๆเหมือนพี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
หนูก็ได้ตอบเขาไปค่ะ
เออเป็นพี่จะบอกว่าบอกต้องค่ะ